เบื้องต้นกระป๋องกระป๋องพักน้ำน่าจะร้าว นี่ครับรอยคราบน้ำไหล
อืม
เติมน้ำลงไปก่อนด้วย
แดงๆคือหยัง เรียบร้อย
ลูกร้อยโตกาดวัดมัน พอ โอ้เรียบร้อย
อืมน้ำแดงเลย ว่าเป็นน้อยๆมันกลายเป็นหลายๆเลย
ตอนแรกว่าที่เป็นหน่อยๆนี่ น้องมาเติม
เนื้อหมักอยู่ตัวนี้
มันเข้าหม้อน้ำ เป็นหลายขั้น
สีสันสดใส เป็นประจำโรคประจำตัวของ อี สี่หก ครับ
คือรถพะเนียน
ขั้นใดเขามาก
พะเนียน
พญหนวด
ก็มีแต่อันนี้แน่น
โอ้เตรียมแล้วท้องอ่างรถแบบนี้ เรียบร้อย
นี่ครับน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำในระบบ อันนี้คืออาการของออยน้ำมันเครื่องรั่วครับ
มันตรง นั่งปวดคอ
ของรถบี
นั่งหัวอยู่
เอ็ม อี สี่หก อันนี้ เป็นทุกคันครับ
อืม
ถ้าตรวจเช็คหน่อยอายุการใช้งาน ต้องตรวจเช็คหน่อยอายุการใช้งานพวกนี้มันจะ น้อยครับเนี่ยไม่ใช่เนี่ยไหลลงเข้าไม่ใช่เข้าเครื่องด้วยหรือเปล่านี่ เดี๋ยวเช็คน้ำมันเครื่องก่อนว่า
ถึงเขาเครื่องแล้วพังเลย
โอ้เรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ
เขาเครื่องพร้อมเลย
ใช่ครับเนี่ยน้ำน้ำมันเครื่องผสมกับน้ำเปล่าครับสี น้ำน้ำในหม้อน้ำเข้าเครื่องยนต์ น้ำมันเครื่อง เข้า
หม้อน้ำ
หม้อน้ำ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เนี่ยน้ำมันไหลลงไปเรื่อยๆนี่ มันเข้าไปในเครื่อง
อืมเติมลงไปแล้วไหลเข้าในเครื่อง
เนี่ยครับ